ตอนนั้นก็ไม่ได้ทำอะไรค่ะ ก็เอาข้าวของขึ้นบ้านเหมือนกัน แต่ว่าไม่ได้อยู่บ้านพ่อ อยู่บ้านพี่สาวอีกคน คิดว่าพ่อติดอยู่ที่ต้นไม้ แต่ว่าเขาบอกว่าไม่ใช่ ก็ร้องเลยค่ะ เพราะว่าคิดว่าพ่อไปกับน้ำแล้วหรือเปล่า เพราะว่าเขาบอกว่าห้าคน แต่ว่าไม่ใช่ห้าสี่คน นั่งรอค่ะ เพราะว่าเขาบอกว่ามาช่วยคนที่จมน้ำ ก็คิดว่าน่าจะมีหนึ่งในนั้นที่เป็นพ่อ ก็ไปนั่งรอแล้วก็มีพี่ผู้หญิงเขาไปถามว่าไหนพ่อน้องเขาหาพ่อไม่เจออะไรแบบนี้ แล้วก็เขาก็ช่วยออกมา ขอบคุณที่มาช่วยพ่อแล้วก็ช่วยเพื่อนของพ่อทุกคน ขอบคุณทุกคนที่มาช่วย
ไม่ว่าคุณจะเชื้อชาติใด นับถือศาสนาไหน ในยามทุกข์ยาก ในยามที่ประสบภัยพิบัติ ในยามวิกฤต และในทุกโอกาสที่ประชาชนต้องการที่พึ่ง พวกเราจะเป็นส่วนหนึ่งในการทำหน้าที่ดูแลคุณ เพราะทหารเป็นที่พึ่งของประชาชนในทุกโอกาส เราทุกคนคือไทย We are Thai.